เอาอย่าง สวัสดีครับทุกคน อ่าวันนี้อ่าเป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปแนะนำตัวนะครับทุกคน เพราะหลาย ๆ คลิปที่ผมลงก็ส่วนใหญ่จะเป็นรีวิวรถนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นหน้านะครับ อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าแนะนำตัวและทำความรู้จักกับอ่า เอฟ ซี เพื่อน ๆ ทุกคนนะครับ อ่า เนื่องจากผมก็ใช้รถหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ผมอ่าขายรถหลักหมื่น ผมก็ใช้รถหลักหมื่น แล้วรถส่วนตัวที่ผมใช้นะใช้ประจำเลยนะครับ ก็จะเป็น วีออส นะครับ ศูนย์หก นะครับ หน้ายักษ์นะครับด้วยไฟหยักนะครับ อ่าใช้เองนะครับ รถคันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะพารีวิวว่ารถผมใช้เป็นยังไง แล้วผมจะทำเป็นอย่างนี้ครับ อ่า อ่าก่อนเปิดเทอมนี่ครับ ผมจะทำ challenge นะครับ โดยการใช้รถเนี่ยไปเที่ยวจันทบุรีนะครับ แล้วเรามาดูว่าจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ อ่า อ่าเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยประหยัดไหม เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี วีออส นะครับ เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ยประหยัดไหม เดี๋ยวผมจะทำ challenge กันนะครับว่า วังน้ำเย็นสระแก้วจันทบุรีเนี่ยไปกับใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับทุกคน อ่า เดี๋ยว ผมพาดูรถผมก่อนเลยครับว่า อ่ารถผมเป็นยังไง อ่าโอเค เดี๋ยวนะครับ
เดินเข้าใกล้ๆเลย
อ่า หกร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าไปกับจันทบุรีได้ไหมนะครับ นะครับด้วย วีออส นะครับ พันห้าร้อยซีซีครับ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าหกร้อยบาทนี่ ไปกลับได้ไหมครับ สระแก้วจันทบุรีนะครับ อ่า หาดเจ้าหลาวทุกคน อ่ะโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวไปกันเลยครับ
สุดาก็
ขึ้นสะพานแล้วนะครับทุกคน
แม่เพื่อนเก่าหนูก็อยู่หาดเจ้าหลาว
เหรอ
ตอนเนี้ย
อืม
ใครอะ
อ่า
สุดา
เดี๋ยวไปถึงก็
เที่ยวดิบอก
อ่า ก็จะหาร้านข้าวกินก่อนนะครับทุกคน อ่า แล้วค่อยเข้าที่พัก เข้าที่พักได้บ่ายสองนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เกือบเที่ยงนะครับ จะหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าที่พักนะครับทุกคน วิวสวยครับ อ่า โอเคนะครับทุกคน ครับ ยังเลาะยังหาที่ไม่ได้เลยนะครับทุกคน
หิวจนจะอ้วกแล้ว
หิวแล้วเหรอ
<laughs> หิวเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหา ร้านก่อนแป๊บหนึ่ง มันก็มีเยอะนะครับ แต่ไม่รู้เลือกไม่ถูกจะร้านไหนดีเลยนะครับ รีสอร์ทเยอะมากครับทุกคน แต่ก็เต็มหมดแล้วครับ เต็มไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ จนเปิดเทอมนะครับทุกคน เช็คดูก็เกือบหมดทุกรีสอร์ทแล้วนะครับ นี่ไงอุ้ยอิ่มไหมยังเนี่ยครับอุ้ยอิ่มยังรีอ่าที่ที่ที่จะมาครับ
เห็นไหม เห็นไหม
อ่าปิดปิด
วันนี้แล้วเนาะ
อ่า ใช่ไหม อ่า
เอาที่เราจะเข้าตรงไหนล่ะ
ก็เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเลาะหาทางเข้ากันนะครับทุกคน อ่า ตอนนี้ก็จะเข้ามาเขาเรียกหาดทรายขาวนะครับทุกคน เดี๋ยวไม่ใช่อ่ารีสอร์ทที่ผมจองไว้นะครับ อันนี้จะเข้ามา อ่ากินอะไรก่อนนะครับ ก่อนเข้าที่พักนะครับทุกคน ก็มีความ ต่างอยู่นะครับ นานแล้วไม่ได้เข้ามานะครับ ผมว่าก็โหรถเยอะเลยนะครับ คนน่าจะเยอะนะครับ เป็นวันธรรมดานะครับเนี่ย อ่า
นักศึกษาเหรอ
อ่า เดี๋ยวเราไป หาที่นั่งก่อนนะครับ ทุกคนเพื่อหาอะไรกินก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวหาสั่งอะไรกินก่อนนะครับโอ้คนก็จะแยกเป็นโซนๆไปนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านไปสั่งนะครับ จอดรถสักพักหนึ่งครับทุกคน ก็พอจะมีคนบ้างนะครับ ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนครับทุกคน อ่า ถึงที่พักแล้วนะครับทุกคน อ่า ลงมาจากรถกันแล้ว ก็คือ อ่าเขาเพิ่งเช็คเอาท์ออกไปนะครับทุกคน แล้วผมก็ได้เช็คอินเป็นคนแรกๆนะครับ มันก็เลยจะดูเงียบหน่อย เพราะว่าเพิ่งเช็คเอาท์ออกไปนะครับ พนักงานบอกนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ทางนี้แม่บ้านกำลัง อ่า สอบถามอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ รีสอร์ทครับ แต่ไม่รู้ห้องไหนนะครับทุกคน ให้ดูก่อนนะครับ บรรยากาศนะทุกคน มีสระว่ายน้ำด้วยครับ เดี๋ยวจะมา test หน่อยครับสระว่ายน้ำ อ่า โอเค เดี๋ยวตอนเย็นนะครับทุกคน ก็คุยกันแล้วน่าจะไปสตรีทฟู้ดหาด คุ้งวิมานนะครับ ไปกินอะไรมาหมึกแดดเดียวของป้าวานะครับ ที่เขารีวิวกันเยอะๆนะครับทุกคน แล้วก็ไปนั่งอ่าชายหาดที่โน่นอีกนะครับ เดี๋ยว ก็ ตอนนี้ก็เข้าที่พักครับ เอาข้าวของเข้ามาเช็คอินที่ห้องก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับ อ่า ถึงแล้วนะครับทุกคน อ่า ผมก็ออกมาจาก รีสอร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าครับ เดี๋ยวมาเลาะ ริมหาดคุ้งวิมานนะครับ เดี๋ยวมา ชิม มาหาเลาะกินอาหารท้องถิ่นที่นี่นะครับ ทุกคน มาดูว่าจะมีอะไรกินมั่งนะครับ
ตรงไปตรงไปแล้วลูกเนาะ ชนชายหาดพอดี
<laughs>
ตรงไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนนะครับทุกคน อ่ะ ตรงตอนนี้ก็มาถึง จุดชมวิวแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับ ย้อนแสงหน่อยนึงครับ สวยครับ เด็กๆโอ้โห ดีจ้าดีจ้าลูกสาวนะครับทุกคน สองคน ดูนะครับ เดี๋ยวอ่าเราก็ เดินจากข้างล่างนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน ดูตรงนี้ก่อนนะครับ พูดถึงอากาศนะครับทุกคนอ่า สดชื่นนะครับเย็นสบายนะครับทุกคน อากาศดีมากครับวิวก็สวยนะครับทุกคนตรงนี้นะ ก่อนจะ เดี๋ยวเราขับกลับลงไปก็ค่อยไปหาดูที่นั่งครับ ใน ข้างหาดนะครับไปดูว่า อาอาหารหรือของกินท้องถิ่นแถวนี้นะครับทุกคน เขาว่าหมึกแดดเดียวนี่เด็ดเดี๋ยวต้องลองไปลองดูครับ ก็เมื่อกี้ผ่านมาก็ อ่ายังมีแดดอยู่นะครับก็เลยเลยมาก่อนที่จุดชมวิวทุกคน อ่าเดี๋ยว ก็กลับไปรีวิวที่อาหารท้องถิ่นอีกรอบนึงครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิป แนะนำตัวแล้วก็พาเที่ยวเลยครับทุกคนอาจจะดูเล่นๆเพลินๆไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับทุกคน <laughs> อาจจะให้ดูครับ บรรยากาศนะครับทุกคน เก็บวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สาวๆครับ ถามสาวครับ ไม่รู้เห็นเปล่า โอเคนะครับ
เปิดกระจกสิ
เด็กเด็กน้อยอยากเด็กน้อยอยากเล่นเด็กน้อยอยากสูดอากาศ
อืม
เด็กน้อยอยากสูดอากาศกันครับ
ฟิล์มมืดเนาะมองไม่เห็น
อืม ทุกรอบจะมากลางวันแล้วไปกลับนะแต่วันนี้มานอนค้างคืนครับแล้วก็มาได้บรรยากาศ feel ตอนเย็น สวยนะครับทุกคน วิวดีครับทุกคนผมแนะนำนะครับมาเที่ยวกันได้เลยครับ อากาศดีครับ
เอารถนะ
สวยครับทุกคน ในกล้องอ่าก็ได้เป็นเป็นเป็นรูปนะครับเป็นเป็นวิวแหละครับแต่ว่าบรรยากาศจริงๆก็สวยงามกว่านี้ครับอากาศสดชื่นนะครับ
เดี๋ยวเขาไปหาของทะเลกันเนอะ
มีลมโชยโชยเย็นสดชื่นครับทุกคน นี่ครับก็มีคนมาท่องเที่ยวกันอีกครับ เดี๋ยวไปจุดใหญ่นะครับจุดที่อ่าเลยไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นอ่าเขาจะตั้งของกินริมทางนะครับเขาเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดเส้นคุ้งเวมานนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่า สาวๆพากันไปตักน้ำจิ้มนะครับทุกคน นะครับ นี่ครับ ริมหาดคุ้งวิมานครับทุกคน อ่าเสียงคลื่นนะครับ อ่า อากาศดีครับ แนะนำทุกคน มาเที่ยวกันเยอะๆครับหาดคุ้งวิมานอากาศดีมากครับของกินเยอะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวรอ มาอยู่ครับมาถึงนี่ก็ไม่พ้นหมูกระทะครับทุกคนแต่หมูกระทะที่นี่ดูแล้วน่าจะอร่อยครับ เดี๋ยวขากลับก่อนกลับรีสอร์ทก็แวะซื้อปลาหมึกนะครับอันนี้ไม่พลาดครับปลาหมึกแดดเดียว เอาไปกินต่อที่รีสอร์ทนะครับทุกคนให้ชมบรรยากาศกันนะครับ มาแล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มครับ
เพราะมันรู้ต้องรักมาก
ความสุขเด็กน้อยจริงนะ
เอ้า ไม่ใช่ตัวนั้น
จะได้หรือเปล่าเถอะ
ว้ายไปแล้ว
เรียบร้อย
ตะโกนทำไม
แค่คอพี่นี่
ข้าก็ว่ายสิ
ทำมือขึ้นค่ะ
ว่ายน้ำตอน ดึกนะคะ
จะสามทุ่มแล้ว ย่อยกันย่อยกินหมูจุ่มนะ
อืม อืมอันนี้ก็เตรียมว่ายน้ำไม่สบายแต่ก็จะเล่นอ่ะ
แม่ก็จะเล่นเหรอ
ไม่
สนุกสนุก
เอาว่ายดีๆสิอย่าเหมือนหมาตกน้ำ
เย็นอุ่นเฉยเหมือนแดดมันส่องจนร้อนอ่ะ
เอาว่ายสิลูกว่าย เออ
ขอบคุณนะคะ
อ่า เออ หนูค่อยสาว
มุดเลยนะ
โอ้นางเงือกปลาพยูน <laughs> ปลาพยูน
พอมาไกลกันหน่อยถึงนู่นนี่เลย
เอ๊ะตูนลงเหรอ
เป็นกันสามคนเหมาสระ วิดีโอเหรอ
เออ
เหมาสระครับ เหมาสระเลย
อ่าเมาสระนะคะเอาว่ายไป
เอาแล้วก็ว่าผมเปียก
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ระวังลึกนะ
ลึกนะลูก
มันจะมีที่แบบลงไปอ่ะอ๋อนี่
ลึกนะหนูเกาะขอบมา
ว่ายสิ เอา เท้าตีตีน้ำมือไปเออ อ่าแค่นี้นะคะอ่า สามพ่อลูกเล่นน้ำกัน อืม
ไม่เล่น
น้ำอุ่นน้ำไม่เย็นเลย
น้ำอุ่นมาก <laughs> อ่าโอเคนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ่ะ กลับกันแล้วนะครับทุกคนจะเช็คเอาท์ออกแล้วนะครับ น่าจะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ ทุกคนเขาก็เช็คเอาท์กันเกือบหมดแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปต่อกันว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับ ก่อนจะกลับนะครับทุกคน เออปลาวัวไททันนะครับ
แม่มันมีริมฝีปากด้วยปลา
ดูฟันดิ
ปลาวัวไททัน อันนี้ปลาขี้ตังเป็ดคีบเหลือง ทั้งหมดนี่เป็นปลาทะเลนะครับทุกคน อ่ะเหมือนจะเป็นพันธุ์เดิมเลย วนมารอบหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งก็เป็นปลาเหมือนเดิมเลย ปลานี่ปลาค้างคาวนะครับ
ก็ปลาจากทะเลอะไร
เรามาเดิน เดินชายหาดกันต่ออีกสักหน่อยนะครับทุกคน อ่า อันนี้แหลมเสด็จนะครับทุกคน เมื่อเช้าก็ฝนก็ตกไปแรงอยู่นะครับ ฟ้าร้องแต่ตีสี่ตีห้านะครับ นอนข้างในห้องยังได้ยินนะครับทุกคน แล้วก็ตกแล้วก็หยุดสักพักหนึ่งเริ่มมีแดดออกครับ แล้วก็ออกมาดู
ก็ถ่ายรูป
อ่ะโอเคนะครับสาวๆอยากถ่ายรูปแล้ว อ่าตอนนี้ก็ เดินทางกลับแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ สรุปนะครับน้ำมันหกร้อย ตอนนี้ลงมาเท่าขีดเดิมแล้วน่าจะเพราะผมเที่ยวหลายจุดนะครับทุกคนอ่าถ้ามาจุดเดียวก็คงจะพอดีครับ เที่ยวหลายจุดนะครับ ตรงนั้นตรงนี้
ของในเซเว่นไหม
อ่าแล้วก็
รถมาม่า
สรุปนะครับหกร้อยไปกลับ <laughs> ไม่พอนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยนะครับทุกคน
ดูนะหิวยังลูก
ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับทุกคน
ตรงไหนเนาะ
อ่าแล้วพบกับคลิปใหม่ครับอ่า ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถอะไรเข้าจะได้รีวิวอ่าให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับทุกคน